ธรรมแท้ นานาธาตุ ตุมเหปิภิกขเวนะจิรัตเตวะยัสสายะกุลปุตตา สัมมาเจวะอาคารัสมาอนาคาริยัง ธัมมจริยะปริโยสานัง ทิเถวะธัมเมสะยังอภิญญาสจิตตวา อุปสัมปัชชะมิหะวิชชะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอก็จะกระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญายิ่งเอง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วโดยชอบไม่ต่อการไม่นานในที่ธรรมเข้าถึงแล้วแต่อยู่แน่นอน สาธุสาธุสาธุ วันนี้จะมาแสดงธรรม เกี่ยวกับปัจจัย24ตอนปัจฉาชาตปัจจัย ปัจฉาชาตปัจจัย หัวข้อนี้ คือเป็นปัจจัยเกี่ยวกับจิต จิตเกิดขึ้นมาแล้วก็ จะทำหน้าที่ ไปเกื้อกูลไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ แก่รูปที่ เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น แล้วยังไม่ดับไป เป็นจิตที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่ทำให้เกิดปัจจุบันจิตนี้ หน้าที่นี้นะหน้าที่ปัจฉาชาตปัจจัยเกิดขึ้นมาแล้ว ยังไม่ทำให้เกิดผลต่อนะแต่ ก็จะทำหน้าที่ไปอนุบาล อนุเคราะห์สงเคราะห์ รูปที่เกิดก่อนหน้านี้หรือเกิด พร้อมกันก็ตาม นะให้มีชีวิต เกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้รูปต่างๆ ที่เกิดอยู่แล้วนั้นมีชีวิต หน้าที่ของปัจฉาเนี่ย ปัจจัยนี้ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะอย่างจิตเกิดทางตาเนี่ยเรียกว่าจักขุวิญญาณ แต่กระบวนการเกิดก็คือจะมีรูปรูปอารมณ์เกิดขึ้นเกิดจากกรรมเก่าปรากฏขึ้นมาก็จะกระทบ เข้ามากับประสาทรูปที่อยู่ในจิตอยู่ในธรรมจิตนั้น โดยภาษาเจตสิกเป็นตัวกระทบเป็นเครื่องมือกระทบ ให้จักขุวิญญาณเกิด เพราะนั้นเราจะเห็นสองรูปเนี่ยรูปแรกคือรูปอารมณ์เป็นรูปเกิดจากนานาคณิกะกรรมปัจจัย และรูปที่สองเนี่ยประสาทรูปเนี่ยมันเกิดจากกรรมเกิดจากจิตเกิดจากกรรม มีอยู่สองรูปเนี้ย ทีนี้พอจากวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ยก็ดับลง พอดับลงนั้นน่ะ มันทำหน้าที่นะ จิตที่ดับลงที่มันยังไม่ต่อไปหาอีกจิตหนึ่ง ที่มันจะเกิดขึ้น มันก็ทำหน้าที่ของมันคือ มันมาเกื้อกูล ให้ รูปที่เป็นรูปอารมณ์ ตอนนี้รูปอารมณ์เป็นทวาร เป็นทวารที่จะทำให้จิตเกิดขึ้นในวิถีนี้ไปจน ครบ17ขณะจิต จิตเนี้ย จักขุวิญญาณเนี่ย นะก็จะอาศัยปัจจัยนี้ปัจฉาชาตปัจจัยนี้ มาอนุเคราะห์สงเคราะห์นะ รูปที่เกิดก่อนหน้านี้คือรูปารมณ์เนี่ย ให้มีชีวิต มาทำหน้าที่อย่างนี้ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมาอนุบาลอนุเคราะห์สงเคราะห์ ปสาทรูปด้วยปสาทรูปที่เกิดจาก ธรรมจิตข้างในเนี่ย ให้รูปนี้มีชีวิตด้วยมันทำหน้าที่อย่างนี้ นั่นคือตัวปสาทรูปเลยทำให้จักขุวิญญาณเกิดเป็น ปัจจุบันหรือเป็นผลนี่ ให้จักขุวิญญาณเกิดพอจักขุวิญญาณเกิด ดับลงก็จะทำหน้าที่นะ ทำหน้าที่อนุเคราะห์สงเคราะห์รูปสองรูปคือรูปารมณ์ รูปที่เป็นรูปที่เกิด ทางตามีลักษณะ เป็นสี เป็นแสงเป็นวรรณะ ที่เห็นได้ด้วยแสงสว่างนั่นแหละ กับรูปที่เป็นประสาทตาประสาทรูป สองรูปนี้ จักขุวิญญาณอาศัยปัจฉาชาตปัจจัยเนี่ยมาอนุเคราะห์สงเคราะห์ ให้รูปสองรูปนี้มีชีวิต หลังจาก จักขุวิญญาณดับลงไปก็จะส่ง อารมณ์นั้นโดยอนันตรปัจจัย มาให้สัมปจิตนะ สัมปจิตนะจิตซึ่งจะเกิดทวาร ทางมโนทวารทางใจ ก็เหมือนกันนะเมื่อเกิดขึ้นมาปุ๊บ สัมปจิตนะก็จะดับลง โดยปัจจัยนี้แหละปัจจัยจากปัจจัย นะโดยอาศัย นะตัวสัมปจิตนะซึ่งเป็นตัวจิตที่ดับลงไปมันมีกำลังอยู่กำลังนี้มันจะเป็น ปัจฉาชาตปัจจัย มาอนุเคราะห์สงเคราะห์ รูปสองรูปเหมือนกัน แต่รูปสองรูปที่เกิดที่ใจเนี่ยมันจะต่างจากเกิดจากที่จักขุวิญญาณ นะเพราะว่า รูปที่เกิดที่ใจเนี่ยจะเป็นหัตถยวัตถุหรือหัตถยรูป รูปนี้ที่ตัวธรรมจีนะเกิดตั้งเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็อารมณ์ที่ได้รับมาเนี่ยก็จะเป็น ธรรมอารมณ์ใช่ไหมรูปธรรมอารมณ์เป็นรูปที่มันมีอยู่ก่อน ที่มันเกิดมาหลายครั้งแล้วมันเก็บอยู่ในจิต นะเป็นรูปแบบนี้ มันก็ทำให้จิตนี้เกิดแล้วก็อนุเคราะห์ตรงข้อทั้งสองฝั่ง เหมือนจากภูมิญาณไปอนุเคราะห์รูปอารมณ์กับภาษาพระรูปนั่นแหละ มันจะทำหน้าที่อย่างนี้นะ เลยทำให้ เราเนี่ยมีชีวิต ที่สืบต่อเป็น ขณะขณะขณะจิตไป จนเป็นเรื่องเป็นราวที่เรา มีความรู้สึกว่า มีทุกข์บ้างมีสุขบ้าง มีเฉยๆบ้าง ในการใช้ชีวิตไปแต่ละขณะจิตขณะจิต แล้วส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กับเรื่องราวของสิ่งที่เรากำลังกระทบสัมผัสอยู่นั่นแหละ ในชีวิตประจำวันเรา เรื่องงานก็ดีเรื่องสังคมก็ดีอะไรก็ดีที่มันเชื่อมต่อที่มันไม่ถอยออกมา มันก็เลยทำให้เราไม่เห็นปัจจัยเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น อยู่ในวิถีจิต แต่ละจิตที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดับลงแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันดับลงต่อๆไปอย่างนี้ เรียกว่าปัจฉาชาตปัจจัย เป็นจิตที่เกิดขึ้นมาแล้วไปอนุเคราะห์สงเคราะห์รูป ที่เกิดพร้อมหรือเกิดก่อนที่ยังไม่ดับไปนั้น ให้รูปที่มีชีวิต ซึ่งรูปเหล่านี้ที่เกิดในตัวเราเนี่ยในขันธ์ห้าของเราเนี่ย มันจะแตกต่างจากรูปที่อยู่ข้างนอก รูปอยู่ข้างนอกร่างกายเรา รูปที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไม่มีชีวิตเพราะมันเกิดจากอุณหภูมิเกิดจากอุตุ นะมันจึงไม่ต้องมี นะจิตไปอนุเคราะห์สงเคราะห์รูปเหล่านั้น สงเคราะห์รูปเหล่านั้น เมื่อเกิดมันก็ดับไปตาม นะ ตามอายุของรูปที่อยู่ข้างนอกนั้น นะมันไม่เกี่ยวกับเรามันไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่ขันธ์ห้ามันเกี่ยวกับรูปที่อยู่ในกายเราทั้งหมด นะไม่ว่ารูปนั้นจะเกิดจากจิตก็ดี เกิดจากกรรมก็ดี เกิดจากอุตุก็ดี หรือเกิดจากอาหารก็ดี รูปเหล่านี้ นะ ล้วน มีชีวิตทั้งนั้น เพราะว่า จิตแต่ละดวงละดวงเกิดมาแล้วดับไปเนี่ย จะเป็นปัจฉาชาตปัจจัย จะทำหน้าที่ไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ ไปอนุบาลเกื้อกูล นะรูปเหล่านั้นให้มีชีวิตในช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งของจิต ที่เกิดขึ้นมันก็จะต่อกัน เป็นสันตติสืบต่อ เป็นอายุ ของคนเราที่เราเรียกว่ามีอายุเท่านั้นปีเท่านี้ปี50 ปี60 ปี70 ปี80 ปี100 ปี120 ปี150 ปีบ้างแบบนี้ นะโดยอาศัยปัจจัยนี้ เรียกว่าปัจฉาชาตปัจจัย จิตเกิดขึ้นมาแล้วทำหน้าที่ไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ นะรูปที่เกิดพร้อมหรือเกิดก่อน หน้านั้นนะแต่ไม่ทำหน้าที่ เป็นปัจจุบัน ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิด แต่ทำหน้าที่แค่ไปอนุเคราะห์สงเคราะห์เท่านั้น นี่คือ นะปัจจัยนี้เรียกว่า ปัจฉาชาตปัจจัย ดังแสดงมาก็เห็นสมควรแก่เวลา ตอนจบคลิปนี้ขอฝากคำพระศาสดาเอาไว้ ตัสสะไมหังภิกขเว อัปปมาตาทิกตาโหติอัปปมาตาทิกโตอนุตตรัสโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรัสโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดา ด้วยกันทุกคู่ทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุ